สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขุสุคนนะครับผมมื้อนี้ก็พบกับช่องกินอยู่แบบบ้านๆเลยพี่น้อง 2-3 มื้อบ่ได้ลงคลิปพี่น้อง บ่ค่อยว่างปานใดนะครับผมมื้อนี้ก็ ฝากพี่ตอนน้องนี่เลยเมนูนี้พี่น้อง ลาบเป็ดพี่น้องอู้ น้ำลายแตกพี่น้องโดนเติบบ่ได้กินครับผม มื้อนี้ ข้าวเหนียวบ่มี ใส่ข้าวเจ้าเลยพี่น้อง กินแบบไทยๆนี่แหละพี่น้อง อาหารอีสานแต่ว่ากินแบบไทยๆนะครับกินกับข้าวเจ้า ผักกะ บ่มีหยังหลายพี่น้องมีแต่โหระพาอันนี้ น้ำซุปนะพี่น้องอันนี้น้ำซุปแล้วก็ แซ่บๆนำกันพี่น้อง บรรยากาศครึมๆพี่น้องเอ้ยมืดมาอีกแล้วฝนสิตกมื้อนี้ ใส่บักกอกพร้อมนี่พี่น้อง ใส่บักกอกพร้อม สุดยอด บ่ได้กินโดนเติบพี่น้องเอ้ย ถ้าบ่อยู่บ้านเฮาก็บ่ได้กินเด้อพี่น้องเป็ดนี่ก็ได้ อันนี้เป็ดยายฝากมาให้นะครับผม ยายคิดฮอดหลานยายฝากมาให้นะครับ ขออนุญาตวางจานเขาข้างล่างเด้อพี่น้องเด้อ มาเด้อพี่น้องแซ่บๆนำกันโลดมื้อนี้ น้ำซุปก็ นี่แหละพี่น้อง น้ำมันล้วนเป็ดเฮานี่แหละ เฮ็ดง่ายๆสดร้อนๆแซ่บๆพี่น้อง แซ่บแฮงพี่น้องเอ้ย มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆนำกันโลด ลาบเป็ดลาบเป็ดพี่น้อง เพิ่นฝากมาโตหนึ่งเด้อนี่พี่น้องอันนี้แบ่งเห็ดนะครับ แบ่งเห็ดหน่อยหนึ่ง เหลืออยู่ในตู้พี่น้องเฮ็ดไว้เรียบร้อยเหลือในตู้ เดี๋ยวมื้อหน้า สิมีอีกรอบสองครับผมลาบเป็ดนี่ เพราะว่าเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ต้มพร้อมพี่น้องบัด รอบสองต้มพร้อม ยุงกัดพี่น้อง ยุงกัดกัด บรรยากาศ ครึมๆพี่น้อง ลมวีวี แต่ว่าเอาพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ถ่ายอยู่หลังบ้านนะครับ หน้าบ้านก็มืด พี่น้อง หน้าบ้านก็มืดในบ้านก็มืด ลมวีวีฝนสิตกอีกเนาะพี่น้อง ซดน้ำซุปแซ่บๆพี่น้อง บ่หยาบเด้อพี่น้องเด้อเป็ด เป็ดยังนุ่มๆอยู่เป็ดเทพพี่น้อง เป็ดเทพนุ่ม ขนบัวขนน้อยมันยังหลายพี่น้อง ถ้าขนน้อยมันเกิดหลายแสดงว่า เป็ดยังบ่เฒ่าพี่น้องเป็ดหนุ่ม กินข้าวก่อนไปเฮ็ดงานพี่น้องเอ้ยผักก็บ่มี บ่ได้ออกไปซื้อดอกพี่น้อง หิวข้าวจัดก่อนเลย สุดยอดพี่น้องแซ่บแฮง บ่ได้กินโอ้โห 3-4 ปีอยู่บ่พี่น้อง 3-4 ปีบ่ได้กินลาบเป็ดพี่น้อง แต่เป็นข้าวเหนียวเนาะพี่น้องเนาะ คุยคำใหญ่โลด สุดยอดพี่น้อง หนังมันพี่น้องแซ่บ คำสุดท้ายนะครับผมฝากพี่ตอนน้องโลดครับ ซดน้ำซุปรองคอพี่น้อง โอ้ เรียบร้อยดีพี่น้อง ครับผม มื้อนี้ก็ฝากพี่ตอนน้องแซ่บๆคือเก่านะครับผม สำหรับมื้อหน้าก็สิมีหยังมากินแซ่บๆให้พี่น้องเบิ่งก็ฝากติดตามรับชมนะครับผม ขอบคุณคนที่ติดตามนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ อีกหนึ่งช่องทางนะครับ ฝากติดตามช่อง YouTube กินอยู่แบบบ้านๆเด้อพี่น้องเด้อ ฝากติดตามนะครับผม สำหรับมื้อหน้าพ้อกันใหม่นะครับ ขอบคุณครับ